สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะฟ้ามาชวนเด็กๆทำการ์ดวันปีใหม่กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะะมาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษสีนะคะ เห็นไหมคะ กระดาษสีแต่ละสีแล้วแต่เลยว่าเด็กๆจะใช้สีอะไรนะคะ แล้วก็มีกาว มีรูปภาพ เด็กๆจะสามารถจะหารูปภาพอะไรก็ได้ หรือไม่เป็นรูปภาพเด็กๆสามารถวาดเองก็ได้นะคะ มีดินสอสี แล้วก็กรรไกรนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการตัดกระดาษให้เป็น ครูฟ้าจะใช้เป็นลูกโป่งนะคะครูฟ้าก็จะตัดเป็นวงกลมเหลี่ยมๆเลย เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยทำด้วยนะคะ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆก็ต้องระวังด้วย บางคนเด็กๆทำไม่เป็นก็ให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ อ่ะเป็นลูกอย่างนี้นะคะนะคะเป็นลูกคล้ายๆลูกโป่งนี่อ่ะครูฟ้าก็ตัดเอาไว้แล้วนะคะเอามาดูกันนะคะว่าว่าจะทำแบบไหนนะ เราก็ทากาวไปที่ลูกโป่ง อ่ะแล้วก็แปะลงไปเลย แปะลงไปที่กระดาษนะคะอ่ะนะคะหนึ่งลูก อ่ะมาต่อด้วยลูกที่สอง เราก็จะแปะลงไปเหมือนกันเลยเราก็จะแปะลงไปเลยห้าลูกนะคะ ลูกโป่งของคุณฟ้าสวยงามไหมคะอ่ะเรามาใส่สายให้ลูกโป่งกันเราก็จะใช้ดินสอสี ลากเส้นลงมาเลย นี่มีกี่อัน มี ห้าลูกแล้วก็ใส่สายไปห้าเส้น นะคะแล้วแต่เลยสายอ่ะมาใส่ไอ้นี่ให้เขาหน่อยอะไรนะ โบเอาโบผูกให้เขาหน่อย อืม เห็นไหมคะ เด็กสามารถวาดเองก็ได้หรือจะให้ผู้ปกครองวาดให้ก็ได้นะคะอ่ะเสร็จแล้วลูกโป่งของครูฟ้าด้านด้านนอกนะคะอ่ะเรามาดูด้านในบ้างด้านใน เราก็จะใช้รูปภาพ วาดรูปไม่ค่อยสวยนะคะครูฟ้าก็จะใช้รูปภาพเราก็จะมาใส่เอารูปภาพอันเนี้ย ทากาวแล้วก็แปะลงไปด้านในเปิดมา อ่านะคะเราก็แปะลงไปเลย อ่ะเด็กๆอาจจะมีคำอวยพรก็ได้สมมติว่าถ้าให้ผู้ปกครองหรือว่าให้คุณตาคุณยายนะคะเด็กๆก็ สามารถที่จะเขียน คำว่า สุขภาพแข็งแรงหรืออะไรก็ได้ตามที่เด็กๆจะเขียนเลยนะคะอ่ะครูฟ้าก็จะเขียนว่า ขอให้ มี ความ สุข มากๆ ใน ปี ใหม่ นี้ เห็นไหมคะเด็กก็สามารถเขียนอะไรก็ได้ครูฟ้าก็จะเขียนประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วเรามาดูข้างหน้าเห็นไหมคะเราก็จะได้สคสละ ไงคะสวยงามไหมคะสคสของครูฟ้า อ่ะครูฟ้าก็มีสคสหลายๆอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะไปทำแล้วก็นำไปให้ผู้ปกครองได้นะคะเด็กๆก็ลองทำดูนะคะสำหรับครูฟ้าวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ